บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยะ นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปะตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตัสสะตัตถะ วิปัสสติ อะสังหิรัง อะสังกุปปัง ตังวิธามะ ภูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจะมาตัปปัง โก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเต นะ มหาเส เนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย วิหาริ เอวังวิหา ริมาตัง มาตาปิง กะโรรัตตะมา ตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขะ เต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวด ภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรัง อนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของ เจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมัสทายาโท กัมมะ โยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาโท เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องเป็น ต้อง ได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัญจะภิก ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตา อัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมภทังสัพเพเทวามุโนทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตปัจเจกนันจะยังมรังลังตานันตเตเชนะระขังบันทามิสัพพะโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปัตติทานคาถาโยภนามเส ยาเทวตาสันติวิหาร วาสินีทูเป ทะเลโพธิทะเลตหิงตหิง ทาธัมมะเตนะภาวังตุปูเช ปูชิตาโสทิงกะโร เต ทาวิหารมัชชะ เล เทราจะมัจจานวกาจะ ภิกขโว สารามิกา ทานาปติ อุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชะเต เยปิจะอันตะสัมภ วา สังเสทชาตา อะ ภะ อะ อะโวปะ ปาติกา นี นิจานิกัง ธัมมะวะลังปฏิ จะเตสัพเพปิทุกขัสสะ กะโรตุสังขยัง ธาตุจิ รัง สตังธัมโมธัมมัสสะ ลาจะ อุป ลาสังโฆโหตุ มัคโควะ อัตตะ อัตถายะจะ หิตายะจะ อัมเห รักขะตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมะ จา ริโน พุทธิงสัมปา รุ เน เน ยามะ ธัมเม ปะริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพเพ บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ปุญญสิทธานิกัส ตัสสะ ญาณ ญาณิ กตานิเม เตสัญจะ ภาคิโนโหตุ สัตตานันตา ปมาณกา เยปิ ตาคุณาวันตาจะไมหังมาตา ปิตาทโย ทิฏาเมจะ ยะทิ ทาวา อัญเยมัช ฌัตตเวทิโน สัตตา ติทันติโลกัสสมิง เตภุมมาจะตุโยนิกาปัญ เจกะ จตุโว กาลา สังสรันตาภวะภเวยา ตัง เต ปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเต สะ ยังเอ เย จิมัง นัปปะ ชานันติ เทวาเตสังวิเว ทายุง มยาทินนานาปุญญานังอนุโมทา เหตุนาสัพเพสัตตา ทาโหนตุ อ เวลาสุข ชีวิโน เขมัมปะทัญจะ ปัปโกตุ เตสะสะทิ สะสะสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามกำเนิด เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ถ้าสัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยด้วยอนุด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศ ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกการเดินสาธุสาธุสาธุพระธรรมประโยชน์